สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานะครับสอนวิธีการที่เก็บกระป๋องนะผมสะสมนะผมให้ถูกวิธีนะผม เราก็จะไม่เปิดแบบเปิดตรงนี้ออกมานะผม เพราะว่าถ้าสมมติในอนาคตเราถ้าไปขายนะถ้ามันมีราคามันจะไม่มีราคา วิธีการคือเดี๋ยวเราจะเลื่อนห่วงนะผมตรงนี้นะไปตรงนี้นะ นะครับ จริงๆต้องใช้ค้อนกับตะปูนะที่ต้องเจาะนะผมเดี๋ยวแป๊บนึง เล็งก่อน ตอนนี้ผมไม่มีนะผมมีแค่นี้ ผมใช้เป็นไขควงเล็กกับอันนี้ นะผมไม่มีทั้งสองอย่างนะผม ก็เล็งครับประมาณนี้เนาะ นี่ครับแล้วก็กระเทาะไปเลยนะครับ ไม่โดนวะ ได้แล้วมา นี่ครับมันก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวถ้าลองปิดนะผมเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าปิดมันก็จะไม่เห็นนะครับเดี๋ยวต้องเอาน้ำออกก่อนมันก็เห็นนิดหน่อยอะไม่เป็นไรหรอก ผมเล็งไม่แม่นเองแหละนะครับแล้วก็เอาน้ำเก็บไว้กินได้นะผม เอา ครับ ครับ แล้วก็บีบบีบไปนะผมเนี่ยไม่ต้องบีบแรงมากนะผมเพราะกันที่กระป๋องมันจะบุบนะผม นะค่อยๆบีบไปนะนิดนิดนึงนะครับ นะครับนี่ นะครับ สมมุตินะผมเราบีบหมดแล้วนะผมเนี่ย นะครับนี่ แล้วก็เอาเลื่อนห่วงนะผมมาปิดอย่างนี้นะผมเนี่ยสมมุตินะ มันก็จะไม่ค่อยเห็นแล้วนะผมเห็นปะแต่นี้ผมเล็งผิดไปหน่อยนะผม ก็เป็นประมาณนี้นะผม นะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยครับบ๊ายบายอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ